ก็เป็นโอกาสดีที่ทอทได้มา พบปะกับทางทางหัวหน้าส่วนราชการ โดยเฉพาะท่านนายอำเภอก็คุยเรื่องของกิจกรรมงานไว้หลายกิจกรรมนะคะ ที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวมายังอำเภอพบพระ เราอยากให้พบพระเป็น destination ที่แบบว่าคนคิดถึงตากต้องคิดถึงพบพระนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นส่งเสริมให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว ให้สู่อำเภอพบพระ เพราะว่าอย่างอย่างพบพระที่เรา plan ไว้ว่าเราจะทำอะไรที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของพบพระนะคะ ที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้เห็นศักยภาพ ว่าพบพระเรามีทั้งในเรื่องของศักยภาพทั้งเรื่องของสินค้าเกษตร สินค้าชุมชน วิถีวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี เส้นทางท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่จะตอบโจทย์ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่งอยากจะเรียนว่าตอนนี้พบพระก็ถือว่าเป็นโจทย์หนึ่งของประเทศไทยใน grand moment grand moment นะคะ ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของ ห้า must do ในพบพระ ว่าพบพระควรจะมีอะไรที่จะเป็นจุดขายจุดเด่นนะคะ ก็คือในเรื่องของอาหารจานเด็ดนะคะของ เป็นอาหารพื้นบ้านสูตรดั้งเดิม ก็คิดว่าที่นี่น่าจะมี แล้วก็ในเรื่องของอาหารตามฤดูกาลต่างๆนะคะ ก็จะเป็นฤดูกาลของผลไม้ ซึ่งคิดว่าปีนี้งานเทศกาลผลไม้ทอทจะพา นักท่องเที่ยวพาสื่อมาลง แล้วก็ช่วงนี้ก็วางแผนที่จะนำบล็อกเกอร์ที่จะมาอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมาเขียนให้พบพระที่จะกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวและจะขายเชื่อม ตากฝนนะคะ ซึ่งเป็นในช่วงของ high season ก็คืออยากให้พบพระเป็น high season ตลอดทั้งปี
ยอดคีรีนะครับมีวัว เสียชีวิตทันทีสองตัวนะครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับรายงานก็คือประมาณว่าบ้าน บ้านเรือนนะครับหลังคาปลิวนะแล้วก็ทางอบตก็ได้ ประสานความช่วยเหลือเข้าไปนะครับก็ ประเด็นเบื้องต้นที่จะกล่าวก็จะประมาณนี้ก่อน
ผู้แทน ของบกควบคุมผู้แทนของสภ.พบพระนะครับแล้วก็ผู้นะครับตอนนี้ ทางโรงพักเนี่ย สรุปมาแล้วนะครับน่าจะอยู่ที่จำนวนสิบ แต่เทศบาลเนี่ยทางเขตเทศบาลเนี่ย นะครับใช้ นำเทคโนโลยีใหม่เลยนะ ใช้ตั้งเสา ไวไฟ ขึ้นเป็นพื้นที่แคบๆนะครับแบบคล้ายๆเทศบาลอย่างเงี้ยโอเคนะครับแล้วก็ประหยัดงบประมาณแล้วมันช่วยได้ นะครับมันช่วยได้ท่านเห็นตัวอย่างเมื่อวานนะครับที่มีเหตุกราดยิงเนี่ย นะครับครึ่งชั่วโมงนะผมเห็นพบปั๊บ อีกครึ่งชั่วโมงจับได้แล้วอย่างเงี้ยโอ้โห มันน่าขนลุกขนพองนะต่างกับไอ้ ปล้นเออที่ทางโรงพักนะครับแจ้งมาแล้วแล้วก็ส่งมาที่ท้องถิ่นทุกแห่งแล้วนะครับอันนี้เรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ เรื่องเรื่องที่สอง เอาเริ่ม <laughs> ลานละบ้านผู้ยากไร้พอดี นะครับท้องถิ่นน่าจะช่วยไปในส่วนของบทบาทหน้าที่ของท้องถิ่นละส่วนหนึ่ง อำเภอก็มีการ
พบปะพูดคุยแล้วก็ไปสอบถามท่านกำนันท่านนายกก็บอกว่าน่าจะจัดสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ใต้ร่มไม้ร่มรื่นนะครับเช้าเช้าอากาศกำลังดีครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการก็มากันหลายภาคส่วนเหตุที่เราจัดสภากาแฟก็สืบเนื่องมาจากว่า เดือนหนึ่งเรามีประชุมกันครั้งหนึ่งนะครับ ในวันประชุมเราก็จะมีสาระต่างๆมากมายแต่ว่าเรื่องที่เราจะพูดรับทราบปัญหาในพื้นที่แล้วก็นำ ข้อราชการต่างๆที่ส่วนกลางแจ้งมาแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับ ส่วนราชการฟังถ่ายทอดให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านฟังนะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่อยากจะส่งเสริมอยากจะพัฒนาอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราก็สามารถพูดคุยแนะนำแลกเปลี่ยนในเวทีนี้กันได้นะครับ ก่อนอื่นก็จะจะขอ ให้กับ ทางพื้นที่นะครับเสนอ พูดพบปะพูดคุยกับส่วนราชการที่มาเกี่ยวข้องวันนี้ท่านก็เห็นแล้วว่ามีใครมาบ้างในวันนี้นะครับ อยากจะให้ท่านกำนันนะครับพบปะพูดคุยกับพวกเรานะครับ แล้วก็